เราต้องมีสติรู้ทันเนี่ย บางครั้งบางคราวท่านออกปั๊บปั๊บนู่น เอาตามไปทันครูบาอาจารย์
อืม
นะท่านภูมิปัญญาเราจะมีไหมนั่นนะ
อืม
ท่านทดสอบปัญญาเรา จะมีสติปัญญามีไหวพริบดีไหม
อืม
นี่ก็ทดสอบเวลาอันนี้มานั่นมาจะปัญญาจะเกิดรู้ทันไหม ได้ สติจะขาดไหม
อืม
มีปัญหามาแก้ปัญหาได้ไหม นั่นก็ได้สติ ถ้ามีสติ มันก็รู้แก้ รู้ต่อทันทุกอย่างนะปัญญามันเกิดขึ้นมัน นี่เป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าจะมาฝึกอยากจะครูบาอาจารย์บอก
อืม
ใช้สติใช้ปัญญา ใช้ปัญญาเอา รู้ทันเหตุการณ์แก้ไขสถานการณ์
อืม
แก้ไขด้วยสติด้วยปัญญานะ พอได้ฟังกันดีโอ้ดีใจแล้วเมื่อคืนหลวงพ่อบอกโอ้พ่อก็ดีใจแน่นอนเลยนะโอ้ดีใจใหญ่เลยอย่างน้อย เราก็ต้องเห็นนั่นเนี่ยนะ
ที่ หลวงพ่อคิดบวกครับอย่างนั้นก็ได้ความเพียร
ใช่ดีแหละนี่นะ
ครับ
นี่หลวงพ่อหาอุบายได้ความเพียรนี่นะ
ได้ความเพียร
อย่างน้อยได้ความเพียรเนี่ย
ใช่
คราวต่อไปมันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นนั่นมันจะได้ระวังเลยที่นี่
อ่า
ต่อไปปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย จะให้วิชาอะไรไป เรียนอยู่นั่น แต่มันความเพียรมาใหม่มันดีนะ
ครับ
มันจะได้ ชำนาญขึ้น มันจะไม่ได้นั่งหลับนั่งง่วง
อย่างไม่จิตมันก็จะแข็งขึ้นก่อน
มันตื่นจิตมันตื่นไหมล่ะเพราะความอยากมันตื่นไม่ง่วงเลยนะเมื่อคืนเนี่ย
ครับ แต่ละคน
โอ้ตาใสอยากจะรู้เนาะ ใจจ่อจะอยากรู้นั่นแหละ
จะได้เห็นอะไร
จะได้เห็นอะไรนะ
กันน่าดูเลย
จะได้ร้องบอกกันเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวนี้ เลยไม่มีใครเจอสักอย่างเลยนะ
เออ
ที่
ได้ความเพียร
โอ้ดีโอ้ดีใจเราจะต้องเห็นแน่นอนเลย มาตั้งหน้าตั้งตาต่อเลย
ไปเดินหาอยู่เหมือนกัน
อ๋อ
เดินแป๊บหนึ่งแป๊บไม่ไปไงก็เลย
แล้วพอเดินมาเห็นอะไรเลยนอนดีกว่าว่าเราอะนะ
อ่ะตีหนึ่งแล้วนี่
ตีหนึ่ง
รออะไรนอนดีกว่า
ตีหนึ่งแล้วหลวงพ่อบอกจะมีอะไรเดี๋ยวโอ้ยไม่เห็นแล้วเราหมดโอกาสแล้วนอนดีกว่านะ ที่ไหนแต่โดนหลอกแล้วเนาะ โดนหลอกให้มีความเพียร นะ นี่ไง แล้วต่อไปจะโดนจะหลอกอะไรยังไม่รู้เลยยังไม่ถึงหน้างานนะยังหลอกไม่ได้หรอก
ทำไมลืมไปก่อนด้วยหลวงพ่อ
ปล่อยให้ลืมไปเลยละ <laughs> ปล่อยให้ลืมไปหน่อย ถึงจะบอกอีกทีนึง นี่เขาว่าโอ้เกิดภพใดชาติใดอย่าไปเป็นทะเลแท้นะ ไม่ได้นอนพักผ่อนเลยนะ กระทบฝั่งนี้แหละนะเติมเติมเลยนะ
เผยทั้งอันตราย
นะ
ไม่เคยหลับ
นั่น อย่าอยากเป็นทะเลเลยนะ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะเห็นไหม โอ้ เมื่อคืนเขามาถามมาเราจะฉันข้าวที่นี่ใช่ไหมวะเลย
อ๋อไม่
เขา
ไปฉันที่บ้าน
ไม่เมื่อคืนคนสอง
อ๋อแต่บอกว่าเดี๋ยวให้เขามาถวายได้ครับแล้วก็ไปขนไปรวมกัน
คนพ่อ อ๋อเขาอยากจะมาถวายทานเหรอ
ใช่ครับ บอกว่าก่อน7
อ๋อ
โมง
ก่อน7 โมง
ครับ
ดีเนาะเขาอยากจะทำบุญเนาะ
อ่า
เสร็จแล้วค่อยไปฉันที่นู่นเนาะ
ครับ
ที่บ้านโยมพ่อของคุณสาวิตเขา
อ๋อ
เสร็จแล้วเราก็รับของเขาเราก็ไปเลย
ครับ
ไปทำเยอะมันกินไม่หมด
กิน เหลือเยอะเหลือเสียดาย
เดี๋ยวจะได้ของ
จะได้ของ
จะได้ของ เอาให้เขาก็ไม่เอาเนาะ จะได้ของ เอาให้เขาก็ไม่เอา จะได้ของ
ลดปริมาณ เยอะ
มันเยอะเกินไปนะ
เยอะเสียดาย
จะได้ทุกสถานที่ที่เราไปเนาะความอุดมสมบูรณ์ของพวกเรานี่แหละ
การกินนี่โหสุดยอด
เรียกว่าเกิดจากความอุดมสมบูรณ์พวกเรานี่แหละ ความอุดมสมบูรณ์พวกเราเอง โดยเฉพาะช่างเล่ก็ กับคนเสมอ ตีหนึ่งเลยนะยังไม่เห็นอะไรเลยนี่ ตายแล้วเราคงจะไม่มีบุญแล้วว่าจะ ไปทุกคนนี่แหละอยากทุกคนนี่แหละ
รายการพิเศษก็เลย
ตื่นเต้นนะ
โอ้โห
บอกคืนนี้มีรายการพิเศษนะวันนี้ ที่เลยหลอกคนให้อยู่ทั้งตีหนึ่งตีสองได้นะ
ครับ
ปกติแล้วพอออกไปก็จะนอนเลยนั่นน่ะ แล้วเลยหาอุบาย
มีเรื่องของนอนแน่นอน
โอ้ไปกันเลยนะ เลยหาอุบายให้นะ
เออ
ชอบอะไรแปลกๆพวกปัจจุบันเนี่ยชอบอะไรปาฏิหาริย์อิทธิฤทธิ์เนี่ยชอบอย่างนั้นนะ เลยหลอกมันจะเลยนะ นี่เฉลยไว้นั่นลงไปอยู่ครูบาอาจารย์ท่านมาเฉลยง่ายนะ เราลืมเลยเป็นยังไงถูกหลอกนั่นแหละ แล้วก็นั่งลึกๆเลยเอ๊ะหลอกอะไรหลวงปู่หลอกอะไรเนาะ หลอกท่านก็พูดไปนู่นเป็นโอ้ยตาย หลอกให้เราเป็นอยากรู้นู่นอยากรู้นี่เนาะ หลอกอยากท่านอยากได้วิชาอาคมอยากรู้นู่นรู้นี่ หลอกให้เราไปนั่งอยู่นั่น
อืม
ที่ไหนได้อ๋อฝึกให้เราไม่ให้หลับไม่นอน
อืม
เราก็โง่ตั้งนานท่านถึงเฉลย
อืม
เป็นยังไงถูกหลอก อย่างโง่ดีนะหลอกมันซะเลยแบบนั้น
อยากได้วิชาดีนักเลย
มันโง่หลอกมันซะนี่วะโอ้ย แน่นอนแล้วครูบาอาจารย์แน่นอนเลยนะได้วิชากูมันอยากได้อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มันได้ไหมล่ะวะนั่นนะ โอ้ ถ้าคนมีปัญญาเนี่ย เดินนั่งเดินนั่งเดินนั่งเมื่อจิตสงบจะเห็นร่างกายตัวนี้อ๋อเดี๋ยวครูบาอาจารย์อยากให้เรารู้อันนี้เอง
อืม
เราก็อยากไอ้สิ่งภายนอกนะทำไมเราไม่ดูตัวเรานะ
อืม
มันจะเห็นตัวเรานั่นนะ จะได้อะไรดีทุกอย่างจะเห็นอะไรทุกอย่างนะมีดีนะก็บอกอยู่แล้วนี่นะ แต่เรามันโง่เองนี่นะ
อืม
ช่วยไม่ได้เลยโง่เอง นะช่วยไม่ได้โง่เองนี่นะ วิธีอุบายธรรม มาตักเตือนเราสอนเรา เอาเลยคนไม่ขาดสตินี่จะรู้เท่าทันนะรู้ทุกอย่างนะ สติมา สติเมื่อมีสติรับรู้ทุกอย่างตอนนั้นรู้แหละครูบาอาจารย์บอกนะรู้เลยปึ้งเลยนะ นี่เราอยากมันก็เลยไม่เห็นอะไรเลยไม่รู้อะไรนะ มันท่านใช้แปลเนอะอันนี้แหละเราไปหาไม่เห็น ท่านบอกไปนู่นไปนี่จะใช้เราไปอะไรนะหาอะไรกันนะ แต่อุบายของครูบาอาจารย์ รู้ไม่เท่าทันเท่านั้นแหละ ก็เหมือนพวกที่ไปขุดนี่แหละที่หลวงปู่จามเทศนะ ไปขุดไอ้บ่อน้ำกินอยู่ที่ไอ้วัดอะไร ห้วยทรายนั่นแหละ ผ่านไปขุด บ่อเก่ามันก็มีอยู่แล้วน้ำก็ไหลดีแล้วแหละบอกก็ไม่พอใช้ มันคุยกันไม่ถามหลวงปู่มั่น ทานไปขุดกันเองเลยนั่นนะ ขุดบ่อเก่านั่น ขุดลงขุดไปขุดมาไป ดินมันตอนแรกไปถามท่านหลับบอกอาจารย์ อยากจะขุดบ่อนี่เพิ่มดีไหม ท่านก็นิ่งไม่พูดไม่จาท่านก็มันก็มีแล้วไปขุดไหมอย่าขุด ไม่ต้องขุดหรอก ก็พอใช้อยู่ท่านก็พูดนี้เนาะ ไม่เชื่อฟังดิ บอกพ่อไปแอบขุดเลยสินะทั้งชาวบ้านทั้งพระทั้งเณรไปขุดกัน ขุดไปขุดไปได้ครึ่งวันเนี่ยดินมันถล่มมันเป็นดินทรายนะ ดินถล่มตึ้มดีไม่ทับกันไปนั่นน่ะ
อืม
นาน พากันขุดโอ้โหกลัวหลวงปู่มันจะมารู้มาเห็นกลัวท่านจะด่าจะดุ รีบขุดจนค่ำมืดเลยนะเสร็จ หามาไปกั้นที่ กั้นไม่ดินมันไหลลงมันเป็นดินทราย เสร็จเรียบร้อยกลับมาวัดพากัน คิดว่าหลวงปู่ต้องด่าแน่นอนนะพากันนั่งเงียบไม่มีใครพูดใครจะ ท่านก็เทศอบรมเป็นเรื่องอื่นเฉย ท่านไม่พูดหรอกผ่านมาใน1 เดือน มันเก่งกว่าเรานะ แล้วบอกว่าอย่าไปขุดไปขุดดีนะดินไม่ถล่มทับหัวตายมา ดีนะมันเราบอกมันไม่เชื่อเราเนี่ยเราบอกอย่าไปขุดไปขุด นี่แต่ดินทับหัวมันตายเนี่ยมันจะคิดมันจะเอายังไง อ๋อพระเนี่ยหน้าซีดหมดเลยนะนั่นแต่ไม่เอาเดี๋ยวนั้นเรา ท่านรอให้นานๆนะท่านรู้ได้ยังไงมัน ท่านก็ไม่พูดเฉยท่านเฉยเป็นเดือนแต่จะพูด นั่นครูบาอาจารย์นะ ท่านรู้เนี่ยอย่าไปขุด ถ้ารู้ถ้าขุดลงไปดินจะถล่มไหลลงเพราะเป็นดินทรายเนี่ย ขุดออกมาน้ำก็ไหลมาเรื่อยๆไอ้ตัวมันไม่มีดินรองรับก็ไหลออกหมดไอ้ตัวข้างบน ถล่มไหลลื่นลงไปโอ้ดีไม่ทับกันตายอ๋อ นี่นะครูบาอาจารย์ ท่านห้ามท่านไม่ให้ทำ ท่านห้ามเลย ท่านรู้อ่ะท่านถึงห้าม อันนี้ท่านดื้อทำเนี่ยไม่บอกนะ ว่าท่านห้ามอย่าไปขุดเลยนะบอก ท่านใช้ก็ไม่ไปนะ ท่านใช้ไปทำไม่อยากไป เข้าใจอย่างว่านะเนาะ เพราะมันเข้าใจไม่รู้เนี่ยก็ดื้อครูบาอาจารย์ ท่านรู้ท่านถึงไม่ให้ไปทำ ครูบาอาจารย์รู้ขนาดนั้นนะถึงเป็นครูบาอาจารย์ เป็นผู้นำของลูกศิษย์ได้ แต่มันจะเป็นท่านไม่พูดเท่านั้นแหละ มันเป็น เดินนะจะได้ดีนะก็บอกนั้นนะคืนนี้มีดีนะบอกนั้นนะ เดินไปตีหนึ่งถึง6 ทุ่มถึงตีหนึ่งเนี่ยได้ดีนะ บอกพอไปถึง6 ทุ่มตีหนึ่งไม่ได้อะไรกันพักกันหมดกำลังใจเรานอนกันเถอะมาเห็นอะไรเรา ไม่พวกเราตรงไม่รู้แหละ เนี่ยพอกันนอนนะ ก็ใจมันอยากจะเห็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์